สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากะสีมาจับตัวเด่นเนาะที่ลาวพัฒนาของเฮานะครับเนาะสำหรับคู่นะครับที่เฮาจับให้เพื่อนๆไปก็เป็นคู่ชุดนะครับเนาะเป็นคู่ชุดที่เฮาจับตัวเด่นออกมานะครับก็ได้ออกมาในงวดนี้ได้ทำเก้านะครับสามสิบหกคู่นะครับได้สามสิบหกคู่นะครับสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปเบิ้งเลข แต้มรวมเนาะนะครับไปที่แต้มรวมนะครับแต้มรวมสูตรที่หนึ่งนะครับเฮาใส่เป็นสูตรหลักก็คือสูตรที่หนึ่ง นะครับแต้มรวมสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งคือสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้เพราะว่าในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับ เลขสูตรนี้นะครับในแต้มรวมไม่ได้เข้าบนล่างนะครับเข้าบนล่าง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 เข้าบนล่างเยอะมากนะครับนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะครับแต้มรวมเนาะนะครับเข้าบนล่าง เข้าบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับ อ้าวงวดที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ทันคำนวณเนาะ นะครับเลขออกไปที่ นะครับในงวดล่าสุดนี่เนาะนะครับเลขออกไปที่สี่ นะครับสี่ เก้า เก้า แปด เก้านะครับ นะครับเนาะงวดที่เก้าสิบ นะครับเก้าสิบห้านะครับงวดนี้ก็เก้าสิบหก นะครับ เอาออกไปที่เก้าแปดเก้าเนาะเก้า แปดเก้าแล้วก็เก้า เก้านะครับ นะครับในแต้มร่วมในชุดนี้เนาะนะครับก็เข้าบนล่างนะครับเนาะก็แปดเก้าบนเนี่ยคู่บนเนี่ยตัวนี้เนาะครับ ก็เข้าไปที่แต้มเจ็ดนะครับ สำหรับคู่ล่าง ก็เข้าไปที่แต้มแปด นะครับเข้าบนล่างนะครับสำหรับใน ชุดนี้นะครับมันก็เข้าบนล่างมานะครับหลายงวดนะครับ ในสูตรที่หนึ่งเนาะ แต้มแปดกับแต้มเก้าเนาะไอ้แต้มเจ็ดกับแต้มแปด นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้จะได้ออกมาเป็นแต้มใดนะครับหลักแสน หลักร้อยนะครับแสนกับร้อยเนาะแสนกับร้อยบวกกันนะครับ แสนบวกร้อยนะครับสี่บวกเก้านะสี่บวกเก้าก็จะเป็นสามเนาะได้สามนะครับ ได้สาม นะครับสามบวกหนึ่งก็จะเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งก็จะเป็นห้า ตัวนี้บวกสองนะครับบวกสองก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็จะเป็นแปด นะครับบวกสองนะครับเป็นศูนย์ แล้วก็บวกหนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่ง นะครับ ก็แสดงว่าเป็นตัวนี้เนาะสำหรับในแต้มนะครับในงวดนี้เนาะ นะครับสามสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับ นะครับสำหรับแต้มนะครับสำหรับแต้มสามสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง สามแต้มเนาะสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเนาะ เอาตัวได้เข้าแต้มแน่นะครับเนาะแต้มตัวนี้เข้าดีนะครับเนาะก็จะเข้าบนล่างเลยนะครับแต้มตัวนี้เนาะมันมีสองสูตรนะครับแต่ว่าเขาบอกกล้าเทียบเนาะเขาบอกกล้าเทียบเพราะว่า เอาสิใส่ยางละสูตรนะครับยางละสูตรใช้ยางละสูตรเนาะ ใช้ยางละสูตรนะครับ หลักสิบหนึ่งสูตรหลักหน่วยหนึ่งสูตรเลขเด่นหนึ่งสูตรนะครับตัวนี้เนาะ หลักสิบหนึ่งสูตรหลักหน่วยหนึ่งสูตรเลขเด่นหนึ่งสูตรแล้วก็แต้มรวมหนึ่งสูตร นะครับนะนะครับ เอางวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่ นะครับ ไอ้งวดที่สิบสามไหม งวดที่ผ่านมา งวดเอางวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบสิบสามสิบสามเนาะ นะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบสามนะครับแล้วก็เป็นงวดที่หนึ่งอันนี้งวดที่สิบสี่รุดหนึ่งงวดนะครับสิบสี่งวดรุดหนึ่งงวดเนาะ นะครับแต่ว่าตัวมันรุดเนี่ย <laughs> เป็นเลขกันเป็นเลขหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยแต่ว่ามันก็เข่าอยู่เข่าคู่บนนะครับเลขเด่นทั้งบ่เข่าคู่บนเนาะนะครับก็ลุ้นบนล่างนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะเอาจับแต้มเลยนะครับเนาะสีแดงออกมาเป็นตัวใดสำหรับแต้มนะครับ ไปที่แปดสี่แปดนี่นะครับสี่แปดนี่สองแต้ม สี่แปดนี่สองแต้มนะครับสองแต้มเนาะ สองแต้ม นะครับ สี่เก้าสามแต้ม สี่ศูนย์สี่แต้ม สี่หนึ่งห้าแต้ม สี่สองหกแต้มไม่มีสี่สามเจ็ดแต้ม สี่สี่แปดแต้ม นะครับ ห้าแปด สามแต้ม ห้าสามแปดแต้ม ห้าสี่เก้าแต้มไม่มี หกแปดสี่แต้ม หกเก้าห้าแต้ม หกศูนย์หกแต้มไม่มีหกหนึ่งเจ็ดแต้ม หกสองแปดแต้ม หกสามเก้าแต้มไม่มีหกสี่ศูนย์แต้ม เจ็ดแปดห้าแต้ม นะครับ เจ็ดสามศูนย์แต้ม เจ็ดสี่หนึ่งแต้ม แปดแปดหกแต้มไม่มี แปดเก้าเจ็ดแต้ม แปดศูนย์แปดแต้ม แปดหนึ่งเก้าแต้มไม่มีแปดสองศูนย์แต้ม แปดสามหนึ่งแต้ม แปดสี่สองแต้ม เก้าแปดเจ็ดแต้ม เก้าสามสองแต้ม เก้าสี่สามแต้ม หนึ่งแปดเก้าแต้มไม่มีหนึ่งสามสี่แต้ม หนึ่งสี่ห้าแต้ม สองแปดศูนย์แต้ม สองสามห้าแต้ม สองสี่หกแต้มไม่มีเอานะครับได้ออกมาเป็นจักคูบาทในงวดนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะชุดเด่นนะครับ นับเบื้องเลยนะครับเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบแปดคู่นะครับ ตัวนี้เนาะ ยี่สิบแปดคู่นะครับเพื่อน ยี่สิบแปดคู่ นะครับ และยี่สิบแปดคู่นะครับในเลขชุดนี้นะครับเนาะเราก็จะใช้เพียงสูตรเดียวเพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อเฮาบ่สิบ่ใส่หลายสูตรเนาะนะครับเดี๋ยวก็จังค่อยพิจารณาเบิ่งในสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนะครับตัวนี้ก็ได้ไปยี่สิบแปดคู่นะครับยี่สิบแปดคู่เนาะนะครับ นะครับยี่สิบแปดคู่แต่ว่าขาดเอาสูตรที่สองมาเทียบนี่นะครับเนาะ เท่ากับวันนะครับเนาะเพราะว่าเฮาใช้สูตรเดียวเป็นหลักนะครับใช้สูตรเดียวเป็นหลักสูตรสองก็จังว่ากันเป็นตัวเด่นนะครับสูตรสองว่ากันเป็นตัวเด่นเนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะแยกตัวนี้ออกมาเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับยี่สิบแปดคู่นะครับยี่สิบแปดคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะแยกออกมาเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะก็จะได้ออกมาเป็นที่ยี่สิบแปดคู่นะครับ ยี่สิบแปดคู่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ในชุดนี้นะครับยี่สิบแปดคู่ นะครับยี่สิบแปดคู่ทั้งหมดนี่ นะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับยี่สิบแปดคู่นะครับ นะครับออกมาเป็นตัวนี้ชุดนี้เนาะนะครับ ยี่สิบแปดคู่นะครับลุ้นบนล่างนะครับเนาะนะครับผมต้องถูกเท่านั้นนะครับสำหรับเลขในชุดนี้นะครับเนาะในชุดนี้ต้องถูกเท่านั้น นะครับ นะครับ แต่ว่าสำหรับขาใหญ่เพิ่นกาเพิ่นกาจัดไปเลยนะครับตัวนี้สามสิบหกชุดทั้งหมดเลย สามสิบหกชุดลุ้นบนล่างนะครับลุ้นบนล่าง นะครับ ถ้าถือข้างนึงก็สิได้กำไรน้อยนึงนะครับแต่ว่าถ้าสองข้างก็โอเคนะครับเนาะก็ลุ้นสองข้างนะครับเนาะนะครับกำไรนิดหน่อยในชุดในข้างเดียวแต่สองข้างก็โอเคนะครับเพราะว่าเลขชุดนี้นะครับมันเดินยาวมากแล้วก็เข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวด อันไหนคู่เบิ้ลนะครับตัวไหนเป็นคู่ตัวไหนมันเข้าบนล่างนะครับก็ไปทดแทนงวดที่หลุด สิบสามงวดนะครับสิบสามงวดหลุดหนึ่งงวด เข้าบนล่างสามงวดนะครับ ในเลขสิบสามงวดนี้นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบ งวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับเพื่อนเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่สิบสี่นะครับ เอาต่อเนื่องไปเลยนะครับแต่ว่าเฮาสิในนับเป็นงวดที่สองนะครับงวดที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับหลังจากงวดที่สามมันก็พักนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปต่อไปเฮาจะมาเบิ่งเลขเด่นเนาะนะครับมาดูเลขเด่นนะครับ เลขเด่นในสูตรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วว่าในกสิได้เป็นที่ไหนเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นเฮาจับเพื่อนๆไปก็คือให้วิ่งไปที่เลขแปด ให้ยิงวิ่งเลขแปดเนาะวิ่งแปด นะครับ แล้วก็สำหรับในวันนี้เดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งเลขเด่นเนาะเอาชุดนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเลขเด่นเราจะมาทีหลังเนาะเพราะว่า นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะจะมาจำเลขเด่นให้เนาะนะครับเพราะว่ามันมีเลขอยู่หกสูตรหกสูตรมันก็หลายเติบอยู่นะครับแล้วก็ถ้าตัวใดมันชนหลายก็เอาเป็นตัวเด่นนะครับเนาะ นะครับเอาสำหรับในคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ นะครับ เอา สำหรับในชุดนี้ยี่สิบแปดคู่นะครับจับอย่างละสเต็ปเนาะนะครับเอาจังว่ากันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ